น้ำป่าจากคลองคะละต้นน้ำเทพา กำลังมา เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนของกองกำลังตำรวจตระเวนชายแดนตชต.ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ ช้างป่าถูกลักลอบยิงในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ากาบัง พบซากช้างป่า ตายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ากาบัง ต้นน้ำคลอง คะระ คลองเทพาหรือแม่น้ำเทพา ในพื้นที่ หมู่ 6 ตำบลบาระอำเภอกาบังจังหวัดยะลา อยู่ในแนวเทือกเขาสันกลาคีรี ช้างป่าถูกยิงตาย พบซากช้างป่า ตายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ากาบัง ต้นน้ำคลอง คะระ คลองเทพาหรือแม่น้ำเทพา ในพื้นที่ หมู่ 6 ตำบลบาระอำเภอกาบังจังหวัดยะลา อยู่ในแนวเทือกเขาสันกลาคีรี กล้วย ร่องรอยเท้าก้านกล้วย